สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะมาพบกับอาจารย์ยิ่งสุขอีกครั้งนะคะ อาจารย์ยิ่งสุขจะพามาชมวิธีการทำค่ะยำกระทง จะเป็นยังไงนั้นติดตามชม เริ่มจากตอนแรกนี่คือ ดอกดาวเรือง ใส่เข้าไป ต่อมา ตามด้วยนี่เลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะสองอย่างนี้ ตามมาด้วย กลีบกระทง เด็ดใส่มันเข้าไปใส่มันเข้าไปจะได้อร่อยอร่อย แล้วก็คลุกคลุกคลุก ต่อไปตามมาด้วยเครื่องปรุงสำคัญค่ะ เพิ่มรสชาตินะคะ เวลาไปลอยปลามันจะได้กิน จะได้อร่อยอร่อย กุ้งหอยปูปลาเนี่ยให้มันกินเข้าไปนานๆทีมันจะมีอะไรกิน อร่อยชัวร์ค่ะ เมนูนี้ ปลากินแล้วเป็นยังไง เจเล่บิวตี้กินแล้วสวย อร่อยด้วยสวยด้วย ใส่มันลงไป ใส่ไปให้หมดซอง มีกลูตาไทโอนด้วยนะคะ ใส่ลอยไปในน้ำมันจะได้ขาวๆ น้ำจะได้ใสๆ ผิวสวยผิวใสเลยทีเดียว เจเล่บิวตี้นี่ขาดไม่ได้ ขาดไม่ได้เลยจริงๆ นี่เลยค่ะ กระทงใบตอง เราก็เทส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ตักมันลงไป ตักไว้ที่หน้ากระทง คล้ายๆทำเค้กเลยค่ะ ตอนแรกเราก็ยำก่อน กระทงใบตองนี่ก็เหมือนเป็นเค้ก ปักเทียนปักธูปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะยำกระทง กระทงใบตองนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ เราจะต้องเอากระทงอันนี้นะคะ ไปอบค่ะ ก่อนที่เราจะเอาไปลอยกันค่ะ ไมโครเวฟที่บ้านมีก็ใส่ได้ ใส่มันเข้าไป ธูปเทียนเนี่ยใส่ไม่ได้นิดนึง ก็อยากให้เพื่อนๆเลือกธูปเทียนที่มันสั้นๆนิดนึงนะคะ มันจะได้ใส่ลงไปได้3 นาทีเท่านั้น อ่ะ รอค่ะ3 นาที หอมจูนกระทง แต่ นี่นะคะ คือกระทงของเรานั่นเองค่ะ นี่ค่ะ เข้ามาดูใกล้ๆหอมกลุ่นเลยทีเดียวกำลังร้อนๆ กระทงที่ดีเนี่ยนะคะ จะต้องลอยน้ำได้ ไม่จม ปลากินแล้วก็อร่อยแล้วก็สวยเจเร่บิวตี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงคะกระทงของเรานี่เอง อย่าลืมใส่ใจมันไปเยอะๆนะคะ เวลาลอยเนี่ยจะได้ลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคลอยภัยออกไปนะคะ เวลามีอะไรทำก็ใส่ใจมันไป มีอะไรก็ใส่ใจ มีใจก็ใส่ไปให้หมด นี่แหละค่ะกระทงของเรา ทำด้วยใจจริงๆ